ก่อนที่จะรับชมไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝาก กลับมาตามคำเรียกร้องกับ BENZ NK Mega Sale สองพันยี่สิบห้า ลดจัดหนักครั้งใหญ่ที่สุดแห่งปี ครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า สองร้อย คัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆพิเศษแบบนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ สนใจเข้าไปชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เอ็น เค ดอท คอม มีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกกว่า สองร้อย คัน ห้ามพลาดกันเลยนะครับ ต้อนรับโปรโมชั่น BENZ NK Mega Sale สองพันยี่สิบห้า ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้นะครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทกับ Mercedes-Benz เอส ห้าร้อย อี AMG Premium คันนี้เลยนะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท หายไปเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ราคานี้นะครับบอกได้คำเดียวว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับ และมาในรหัส เอส ห้าร้อย นะครับ มาจากเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ เทอร์โบ สามร้อยสามสิบสาม แรงม้า แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าอีกนะครับ อีก หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า ทำให้รวมกันนะครับ แรงม้ามากถึง สี่ร้อยสี่สิบสอง แรงม้านะครับ แรงบิด หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ตัวรถมาครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ด้วย ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งวิ่งได้ไกล สามสิบ กิโลเมตรนะครับ เรื่องสมรรถนะความประหยัดความแรงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ จบคันนี้ได้เลยนะครับ และมาพร้อมกับตัวชุดแต่งแบบ เอ เอ็ม จี ด้วย นี่ได้ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยกันชนหน้าแบบ เอ เอ็ม จี นะครับทำให้ S-Class นะครับ รถที่ดูมีอายุนะครับ ตัวนี้ดูสปอร์ตขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเขาก็เป็นกระจังหน้าที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของ S-Class นะครับนี่แล้วก็มีดาวลอยบนฝากระโปรงให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Intelligent Light System ด้วยมี Daytime Running Light ในตัวโคมไฟให้เรียบร้อย และเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะครับ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นขอบสีฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็ก multi-spoke นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วด้วยกันเป็น เอ เอ็ม จี นะครับผม แล้วก็คาลิเปอร์เบรกเขาก็จะเป็นสีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ แทนตัวเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ ดิสเบรกแบบเจาะรูระบายความร้อนให้เรียบร้อย ช่วงล่างเป็น Air Suspension นุ่มนวลทุกการเดินทางแน่นอน เพิ่มออปชันด้วยหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ประตูทั้ง สี่ บานก็มีระบบ Keyless Go นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Long Wheelbase ด้วยสังเกตนะครับ ประตู ด้านท้ายเนี่ยเขาจะยาวกว่าตัวปกติทั่วๆไปนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารภายในนั่นเอง ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสวยงาม กันชนด้านหลังเป็นแบบ เอ เอ็ม จี ปลายท่อคู่ให้เรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ นี่ โอเค ความจุห้องสัมภาระด้านหลังประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีที่ charger ที่บ้านนะครับ wall charge นะครับ เราสามารถเสียบไฟบ้านชาร์จได้เลยนะครับ เวลาชาร์จก็ง่ายๆนะครับ เสียบไฟที่บ้านปุ๊บเนี่ยเราก็กดตรงนี้ได้เลย ปื๊ดแล้วก็เสียบไปได้เลยครับ โอเค ใช้เวลาชาร์จประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับในการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับสำหรับท่านนั้นนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นครับเข้าเยี่ยมชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ของเราได้เลยนะครับเรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าสนใจ S ห้าร้อย E AMG คันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับภายในนะครับต้องบอกเลยว่าได้ความหรูหราแบบนี้เลยนะครับในราคาเบาๆเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทจากราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับช่วง BENZ NK Mega Sale เนี่ยรับส่วนลดไปเลยสูงสุดนะครับ ห้าแสน บาทคันนี้นะครับรับส่วนลดไปเลย หนึ่งแสน บาทครับโอเคแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าภายในนะครับเป็นสี Crystal Grey นะครับนี่หายากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับ สีโปร่งโล่งสบายตานะครับแล้วก็ไม่เลอะง่ายด้วยนะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นหนัง Nappa นะครับลาย diamond cut ให้เรียบร้อยเบาะเนี่ยต้องบอกเลยว่านั่งสบายเหมือนนั่งอยู่บนโซฟานะครับ มี Memory Package ให้เรียบร้อยนะครับมีเบาะร้อนนะครับเบาะเย็นให้เรียบร้อยนะครับอ่าเบาะเย็นเนี่ยใช้ในบ้านเราเนี่ยเหมาะมากๆนะครับนี่เขาจะขึ้นไฟให้นะครับปรับระดับได้แล้วก็ฝั่งคนขับยังสามารถ control เบาะฝั่งซ้ายได้ด้วยนะครับนี่ ตัวเบาะลายสวยงามนะครับแล้ววัสดุเนี่ยทั้งทั้งคันเนี่ยต้องบอกนะครับนี่เขาจะบุหนัง Nappa ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคอนโซลกลางนะครับคอนโซลด้านหน้ารถนะครับลาย diamond cut นะคอนโซลด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นหนังสี dark grey นะครับนี่เรียบร้อยเลยและที่สำคัญนะครับข้างบนนะครับนี่หลังคาจะเป็นหนัง Alcantara ด้วยนะครับอ่าดูหรูหรามากๆหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสองจอเลยนะครับตัวนี้ก็ดูหรูหราดูทันสมัยอยู่เลยนะครับหน้าจอตรงกลางเป็นหน้าจอ COMAND นะครับตัวนี้ก็ยังสามารถต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็จะมีตัว Navigation ด้วยนะครับตัวนี้เป็น map ไทยนะครับแล้วก็ตัวแสดงผลเนี่ยจะมีกล้องรอบคันให้ด้วยนะครับเครื่องเสียงเป็น Burmester ให้เลยนะครับแล้วก็ไฟ Ambient Light นะครับนี่ปรับได้เจ็ดสีด้วยกันนะครับ ฝั่งคนขับนะครับก็จะมี Head Up Display นะครับแสดงข้อมูลฝั่งคนขับที่กระจกบังลมด้านหน้านั่นเองนะครับตรงกลางเป็นช่องวางแก้วนะครับผมและก็ด้วยช่วงล่างที่เป็น Air Suspension นะครับเราสามารถปรับ Comfort นะครับอ่าหรือว่าปรับ Sport สำหรับช่วงล่างได้ด้วยเช่นเดียวกันและตัวรถก็ยังสามารถยกสูงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางของนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ Type A นะครับให้สองช่องด้วยกันนะครับสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งเดี๋ยวเราไปลองนั่งดูด้านหลังของรถ S-Class ดีกว่านะครับว่านั่งสบายแค่ไหนครับนี่เลยครับนั่งสบายมากๆนะครับพื้นที่ legroom headroom นี่เหลือๆเลยนะครับนี่แล้วตัวเบาะนะครับทั้งสองฝั่งก็ยังสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ผมปรับเอนนอนลงมาก่อน โอเคตัวเบาะก็ยังมีเบาะร้อนเย็นทั้งคู่เลยนะครับนี่แล้วก็มี Memory Package ให้เรียบร้อยนะครับอ่าไม่มีใครมานั่งตรงกลางเราก็ปรับมาเป็นที่เท้าแขนมีช่องวางแก้วให้เรียบร้อยนะครับมีช่องเสียบ เอ วี ให้ด้วยนะครับ ยู เอส บี A Type A มีให้เรียบร้อยช่อง ดี วี ดี มีให้ครบนะครับอุณหภูมิแอร์ก็ปรับเป็นแบบ โฟร์ โซนนะครับข้างหลังจะปรับแยกได้ทั้งสองฝั่งเลยมีช่องแอร์สำหรับเสา B ด้วยนะครับนี่ช่องแอร์ที่เสา B ให้เรียบร้อยนะครับและตัวคนนั่งตรงนี้นะครับทั้งสองฝั่งยังสามารถ control นะครับตัวม่านนะครับที่เป็นไฟฟ้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองฝั่งเลย หรือว่าจะเป็นม่านหลังคาด้านบนก็ได้ แล้วก็ยังมีนี่เลยจอหลัง Rear Seat Entertainment นะครับอ่าเราสามารถดู Entertainment ต่างๆ อิสระแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ และที่สำคัญไฮไลท์นะครับอยู่ที่เบาะฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับ สามารถปรับเอนนอนได้นะครับ แล้วก็จะมีพนักรองน่องที่เป็นปรับไฟฟ้าขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ดูความสะดวกสบายนะครับ สรุปรถกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับ Mercedes-Benz S ห้าร้อย E AMG Premium คันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบหก เลขไมล์น้อยมาก ๆ นะครับ เป็นแค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ช่วง BENZ NK Mega Sale สองพันยี่สิบห้า ลดไปเลยครับ หนึ่งแสน บาท เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ได้เป็นเจ้าของรถ Benz S-Class ห้าร้อย E AMG ตัว Top Option ราคาเบาๆแบบนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับ มาที่ Benz เค ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยครับ